พี่เกลลี่ปากแตก
โอ้ช้ำเป็นห่อเลือดเลย
ไหนดู เจ็บเหมือนกันทั้งสองคนเลย
ไหนมาดู
เอามาดูสิ
อ๋อไหนดูหัวแตกไหมหัวไม่แตก
หัวไม่แตกอุ้ยมันเป็นมันช้ำเลยมันเหมือนมีสองสองที่หรือเปล่าให้น้องดูหน่อยดูให้น้องดูหน่อย
ไหนนะนี่
นี่นะคะทุกคน
เพิ่งโดนเมื่อกี้เป็นห่อเลือดเลย
เฉินพี่เกลลี่ปากแตก ร้องไห้หรือเปล่านะลูก
ไม่ร้อง
ไม่ร้องใช่ไหม
โอ้ช้ำเป็นห่อเลือดเลย
ไหนดู
นี่ไงรอยฟันฟันแหลมด้วยนะ
ฟันฟันพี่เกลแหละ
อ๋อเหรอ
ฟันเกลลี่เขาเมื่อกี้ก้มหัวไปชนหัวน้องธันวาน้องธันวาก็เจ็บเหมือนกันเจ็บเหมือนกันทั้งสองคนเลย
ไหนมาดู
เอามาดูสิ
อ๋อไหนดูหัวแตกไหมหัวไม่แตก
หัวไม่แตกเอาพี่เกลแตกคนเดียวพี่เกลปากแตกเลย
เลือด
อุ้ยมันเป็นมันช้ำเลยมันเหมือนมีสองสองที่หรือเปล่าให้น้องดูหน่อยดูให้น้องดูหน่อย
ไหลแล้ว เนี่ยเห็นไหมมาดู
ไหนดูสิลูก
มันเจ็บอ่ะ
มันเหมือนมีสองที่เนาะ
ใช่
มันช้ำที่หนึ่ง
นี่ไงมันช้ำข้างล่าง
หรือว่ามันระบม
ช้ำล่างแตกบนอันนี้เป็นห่อเลือดละพอกระทบกัน
เออ เจ็บเลยเจ็บไหม
อืมเจ็บแต่ว่า
เดี๋ยวมันจะกินข้าวลำบากอะสิ
แม่นะแล้วใครอ่ะจะไปฉีดฟิลเลอร์มาจะไปฉีดฟิลเลอร์มา
นี่นะคะทุกคนตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้วใช่ไหมลูกเดี๋ยวเรามาอัปเดตปากเกลลี่นะคะระหว่างที่ตอนนี้ผ่านไปประมาณกี่ชั่วโมงประมาณห้าชั่วโมงเนาะแล้วเราก็กลับมาบ้านนะทุกคนมาดูนะคะนี่ทุกคนยังเป็นแผลสดๆอยู่เลย นะก็ถ้าใครใครที่แบบมีน้องหรือว่าเป็นคนซุ่มซ่ามนะ <laughs> ก็ต้องระวังอันนี้เราสรุปให้ว่าก็คือว่าเกลลี่เนี่ย จะคุยกับน้องเหมือนจะกระซิบกระซาบกันใช่ไหมลูกซุบซิบกันเอาหัวเนี่ยก้มไปหาน้องแล้วน้องไม่รู้เลยน้องก็เอาหัวแบบกระโดดมาอย่างเงี้ยปากก็เลยชนกับหัวน้องนะคะ
ยิ้มอยู่ไงอย่างเงี้ย
เออยิ้มอยู่
แล้วฟัน
เอออันนี้เป็นรอยฟันเลยใช่ไหมลูกแล้วส่วนน้องธันวานะคะดีที่หัวไม่แตก <laughs> ไม่ได้เฉาะกันเลยใช่ไหมเออน้องธันวาก็เจ็บหัวปลายเล็กน้อยนะแต่ว่าไม่มีแผลนะแต่ส่วนเกลลี่ปากแตกนะคะก็น่าจะระบมประมาณสักสี่ห้าวันแหละไม่ว่ารอบนี้เพราะมันใหญ่ เออเกือบร้องไห้เลยอะแต่อดทนมาได้แม่ก็คิดว่าเกลลี่จะร้องแล้วแต่ไม่ร้องใช่ไหมเออไม่ร้องอะโอเคค่ะทุกคนแล้วก็คลิปนี้นะคะเราก็มาเตือนนะทำอะไรก็ระมัดระวังกันด้วยเดี๋ยวจะเจ็บตัวเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย